สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ เรามาแนะนำรถบ้านสภาพดีให้ชมกันนะคะ รถยนต์คันนี้ไม่มีชนหนักค่ะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะทุกท่าน ราคาเงินสดนะคะ 80,000 บาทค่ะ รถมีประกันชั้น 2 นะคะ ภาษีพรบปี 67 เกียร์ออโต้ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ กว้างๆนั่งสบาย สภาพสวยนะคะ ซื้อเงินสดสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ และนอกจากนี้ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับท่านที่อยู่ในโซนและบริเวณใกล้เคียงจังหวัดอ่างทองค่ะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ไม่เช็คเครดิตค่ะทุกท่านมีงานทำชัดเจนผ่านแน่นอนนะคะ ถ้าติดเครดิตต้องวางเงินดาวน์5,000 บาทนะคะ แต่จัดเฉพาะท่านที่อยู่จังหวัดอ่างทองหรือบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นค่ะ ส่วนท่านที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆนะคะ รถคันนี้ขายเงินสดให้ค่ะในราคา 80,000 บาทนะคะ ซื้อสดสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ห้องเครื่องสวยค่ะ ด้านหลังก็มีล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือให้แบบครบครันนะคะ เล่มเอกสารมีครบนะคะ ซื้อสดลดได้ค่ะ ติดต่อโทรคุยกันโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายเข้าชมตัวรถหรือว่าต้องการเจรจาต่อรองราคาก่อนเข้าชมนะคะ ท่านก็สามารถโทรไปคุยไปปรึกษากันโดยตรงได้ค่ะ แต่ทางที่ดีก็แนะนำให้เข้าไปรับชมตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริง แอดมินเพียงแนะนำกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ